ไปกันต่อนะคะที่สาว โทรศัพท์หาไม่เจอจริง คันอีกแล้ว เดี๋ยวแชร์ก่อนนะคะ
เอ๊ะไปไหนเอ้ย เอ๊ะไปไหน
จับงูเหลือมมาปล่อยวะ
นี่ วิ่ง มันนี่ไปหลบอยู่นู่นนู่นนู่น
<laughs> นี่ทำอะไรอ่ะ
มันไปแล้วมันนี่มันไปแล้ว
เปิดไหม
จะเก็ตเด็ก
นี่ทำอะไรนะ นี่ทำอะไรอ่ะนี่ ไปแอบอยู่หลังลังแล้วหนึ่ง มางานเด็ก
เปิดหรือยังอ่ะ
งานเด็กกันบ้างกำลัง งานเด็กกันบ้างนะคะ
น้องแข่งมา แค่ไปกลุ่มไหนมา
กลุ่มปกติอะไร งานเด็กงานเด็กนะคะลูกค้า เธอจะปิดบัง มิกกี้เมาส์เราไม่ได้นะ
สวย
อ่ะ ใครทำหาบุญนวมเด็กวันนี้มาแล้วนะคะ
มิกกี้เมาส์ครับ ไฮไฟเออร์
เออ บุนวมเด็กนะคะลูกค้า
ทอมมี่
ไฮไฟ ทอมมี่ค่ะลูกค้า เฮ้ยไซส์จิ๋วดีจัง
ฟูด
บูนวมเด็กญี่ปุ่นนะคะ
มิกกี้เมาส์
บูนวมเด็กญี่ปุ่นนะคะ อุ้ย เบอร์เบิลค่ะเบอร์เบิล สวยมากอ่ะสีเขียวเฮ้ยทำไมไซส์มันเล็กจังเลยวะ มีแจ็คเก็ตยีนปนด้วยอ่ะ ไม่หนามากนะคะลูกค้างานไม่หนา งานบางๆ
อืมมียีนฝนด้วย
ใช่ มีแจ็คเก็ตยีนปนด้วยตอนนี้ยังเจอแต่ไซส์เด็กเล็กอยู่เลยนะเนี่ย เนี่ยไซส์เด็กเล็กทั้งนั้นเลยว่ะ
แจ็คเก็ตยีน อืม Uniqlo
Bad boy เฮ้ยไม่หนา เออบางนะเนี่ย ใส่กันแดดได้
แก๊ป
ใส่กันแดดได้นะเนี่ย Bad boy bad boy
ที่ปิดแก๊ป
ใส่กันแดดได้อ่านี่มีอาจจะมีแบบหนาเพิ่มเลเวลขึ้นมาบ้างนี่ สวยมากแต่ว่าไซส์ดีงามมากเลยลูกค้า ยังหนาวอยู่ไหมคะลูกค้าขายังทันไหม Little Bear เฮ้ย เมสโซ่หรือเปล่า มี Uniqlo ขนเป็ดด้วย จำนวนชิ้นน่าจะเยอะนะเนี่ย เพราะว่าไซส์เล็กมากเลยอ่ะเอาดีๆนะ ไซส์แปดสิบเก้าสิบทั้งนั้นเลยอ่ะ
ไซเปียก
โอ้ไซส์จิ๋วมาก Uniqlo
อืม
ไปนั่ง
อิง
ลูกค้าไซส์จิ๋วมากเลยนะคะ ไซส์จิ๋วมาก ยังไม่เจอไซส์ใหญ่ๆเลยลูกค้า เอาเอา เดี๋ยวขออนุญาตโชว์กลางงานก่อนนะคะ
Something
ติดซิปไม่ไหวนะลูกค้า น่าจะจำนวนชิ้นเยอะ เดี๋ยวแม่ค้าขอโชว์ก่อนนะเดี๋ยวอ่านเม้นให้นะคะ เนี่ยไซส์จิ๋วมากเลยลูกค้ามีแจ็คเก็ตยีนด้วย ใส่กันกันร้อนได้นะคะกันแดด นี่ Uniqlo ขนเป็ดค่ะ ใส่กันแดดได้นะคะ ไม่หนามากนี่แจ็คเก็ตก็บางๆแจ็คเก็ตยีนก็บางๆนะเฮ้ยมีชุดหมีด้วย เฮ้ยหล่อ เฮ้ยหล่อจัง
นักบิน
นักบินอวกาศ ทำไมมีแต่ไซส์จิ๋ว ทำไมมีแต่ไซส์เล็ก มีแต่ไซส์เล็กทั้งนั้นเลยไซส์เล็กเยอะมาก เล็กเยอะกว่าลิงอีกนะเนี่ยเอาดีๆนะ เล็กทั้งนั้นเลยอ่ะดูดิ เนี่ยเล็กทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะติดซิปให้ดูเป็นบางตัวนะจำนวนชิ้นเยอะ อุ้ย Uniqlo เล็กมาก เล็กเกินอ่ะ Uniqlo ค่ะ เอาดีๆนะแม่เล็กเกิน ต้องเอาไปทำให้มันฟูนะคะ ลูกค้าอ่านี่ไซส์ใหญ่มาแล้วกีป้า ต้องเอาไปทำให้มันฟูนะคะ ลูกค้าถึงจะสวย
เมโซ
น้องโดนอัดมานะคะอ้าวเมสโซก็มานะคะ เมสโซ
เมโซ
อุ้ยน่ารัก เมสโซเปียโนค่ะ นี่ น่ารักมาก
ยูนิโค
อ่ะ Uniqlo ค่ะ มันอาจจะยับนะในกล้องเนี่ยเห็นไหม
เอเซนเต้
baby เราก็มีนะ แต่ยังไม่เปิดก่อน ทั้งวันอะถ้าเปิด baby อะ
โอ้
<laughs> ดังโอเลยนะคะ
โอ้
หล่อมากเฮ้ยเพอร์สันปะน่ะ
แต่สวย
หล่อมากข้างหลังข้างหลัง นี่ enjoy time นะ บางตัวก็จะเป็นบางๆนะคะ ลูกค้าไม่หนา
มิกกี้เมาส์
อ่ะมิกกี้เมาส์มาอีกแล้วนะคะ
สกี
ยังไม่ได้ดูราคาเลยอ่ะ Uniqlo ค่ะ
เบบี้แก๊ป
มิกกี้เมาส์อุ้ยเบนเยอะจัง มิกกี้เมาส์ค่ะ เนี่ย พวกบูนวมเนี่ยมันชอบแฟบ สวยจังอันเนี้ย งานสะอาดมาก บูนวมเนี่ยน้องชอบแฟบนะคะ ลูกค้า น้องจะดูแบบ
นิวบาลานซ์
ไม่ค่อยขึ้นกล้องเท่าไหร่ น่ารัก สีสันตะมุตะมิ
ก็ชุดหมี
คิคุอามุโนเนเออ ชุดหมีก็สวย ช่วงนี้ต่างประเทศเขายังหนาวอยู่ไหม หนาวอยู่นะ
จีนยังเหรอ
เขาไปเที่ยวจีนกันฉ่ำเลยนะ ไปดูหิมะที่จีน ว้ายมิกกี้เฮาส์นะคะ
เบสบอล
มิกกี้เฮาส์ค่ะ มิกกี้เฮาส์ค่ะ ลูกค้าค่ะ มิกกี้เฮาส์นะคะ สวยจังเลยอ่ะ งานสวยมาก แกนกาวหรือเปล่า
ของเราอ่ะ
ไม่สิบ
จีจีไหมน่ะ
ที่ว่าโดนของเรา
ใช่จีจีไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ สีสันเยอะมากเลยลูกค้า อ่า Uniqlo ก็หลายตัวนะคะ นี่ Uniqlo อีกแล้ว
แก๊ปคิด
นี่ Uniqlo อีกแล้ว ให้ราคา test F ในไลน์นะ เดี๋ยวถ้า ถ้าทำรีวิวรูปภาพแล้วก็อาจจะราคาเต็มนะ
ชุดหมี
แชมป์
ไซส์ดีมากไซส์ดีมากเลยลูกค้า ดีงามมากไซส์ไซส์ดีงามมากเลย มีชุดหมีนิดหน่อย ดูราคาแป๊บนึงนะ
ยูนิโคล
ราคาอยู่ไหน
นวม สวยๆเป็นเลย
นี่ก็สามเก้าไปเลย
ให้ราคา test ในไลฟ์เท่านั้นนะคะ ราคา test ในไลฟ์ราคาปกติจะขาย สี่พันเก้าร้อย
เอวเหรอ
นะคะ แต่ราคา test ในไลฟ์เอาไปเลย สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้า คุ้มมาก บูนวมเด็กที่ไหนเนี่ยราคานี้ ไม่ใช่งานป้ายลิงนะคะ ตัวนี้ลูกค้า เป็นน้องใหม่ที่ใช้ไรกว่าเดิมนี่ สวยมาก
โล
สามพันเก้าร้อย นะคะ ให้เฉพาะลูกค้าที่พร้อมโอนและ F ในไลฟ์นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าทำรีวิวภาพนิ่งแล้วอาจจะราคาแพงกว่านี้นะ ใส่ได้สองด้านนะเนี่ย สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าน้ำหนัก เก้าสิบกิโล
เบบี้แก๊ป
คุ้มมาก โคตรคุ้มเลยราคานี้ ลอตโต้งานญี่ปุ่นนะ งานญี่ปุ่นนะจ๊ะสาวๆ
ไม่มีอะไร
สามพันเก้าร้อย โอ้โห สวยจังเลยว่ะ ซิปอะมันต้องไปแงะอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมชาติ ของกระสอบแจ็คเก็ต
สุสจัน
อ่ะอาดิดาส
ขายเสื้อสุสจัน
มิซุโนะ
สแกนไม่ค่อยออกหรอกเดี๋ยวนี้
ร็อกซี่
เออ ล็อกซี่ก็มาเป็นไง ลูกค้าต้องเอาไปตีฟูนะคะ มันถึงจะสวย มีแจ็คเก็ตยีนด้วยประเด็นน่ะ หล่อมาก หล่อเท่มากลูกค้า หล่อเท่เลยโทษมากเนี่ยแจ็คเก็ตยีนสวยมาก สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้า ค่าส่งเก็บปลายทางนะคะ
อ่าที่แกนกลาง
ไม่รวมส่งนะคะ ราคา test นี้ไม่ได้เอากำไรเลย นี่ จี จี นะคะ คุ้มมาก อุบลค่าส่งประมาณหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ประมาณสามร้อยห้าสิบตัวบวกลบนะคะ ลูกค้าค่ะ แต่ว่าไซส์จิ๋วมันเยอะมากเลยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์จิ๋วทั้งนั้นเลยลูกค้า
ไอ้ฟ้าฟ้านั้น ไม่ใช่
ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อทั้งนั้นเลยนะลูกค้าชุดหมีไม่ค่อยมีนะคะ
อ่าฮะ
กระสอบเขา นี่ใส่ได้สองด้านอีกแล้ว ใส่ได้สองด้าน ไม่หนามาก
หมีดำหมีดำ
ใส่ได้มีดำมีดำมีดำแจ็คเก็ตยีนปะ
เออร่ม
ใช่
มีดำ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 โอ้โหสวยมาก ราคานี้ขอคนพร้อมโอนนะคะ ลูกค้า ส่งยังทันวันนี้อยู่ใคร F แล้วโอนเลยเดี๋ยวส่งให้เลยนะคะ อันนี้ซิปใส่ได้สองด้าน
ขึ้นรถให้เลย
คุ้มมากนะคะ บูนวมเด็กราคานี้บอกเลย งานญี่ปุ่น หาไม่ได้นะคะ ราคานี้นะคะ ลูกค้าค่ะ
ดีเทลสวยๆน่ารักน่ารัก
เออหาไม่ได้นะคะ ลูกค้า กระสอบหลายดาวซื้อไม่ได้นะคะ ราคานี้ กระสอบลิงก็ซื้อไม่ได้นะคะถ้าไม่ใช่งานค้างนะคะ
ยูนิโคเนี่ย
ราคาหน้าโรงงาน
ยูนิโค
อยู่ที่สี่พันบวกนะคะ กระสอบลิง
ยังไม่รวมค่าขนส่ง
ใช่ค่ะราคาต้นทุนหน้าโรงงานนะคะไม่ใช่ยังไม่รวมค่าขนส่งมาไทย โอ้โหสวยมาก
สวย
สวยมาก สามพันเก้าเนี่ยซื้อกระสอบ ซี หก ไม่ได้นะคะ ล็อตใหม่จากโรงงานน่ะ โรงงานขึ้นราคาเราก็เลยไม่ได้สั่งมานะปีเนี้ย อันนี้ถูกมากแล้วก็คุ้มโคตร อะไร
ไอ้กุด
ยูนิโค
นี่ Uniqlo ขนเป็ดอีกแล้วสวยมากเลยอะ เบนเยอะมากเลยลูกค้า อุ้ยนี่สวยมากเลยนี่ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะกรี๊ดสลบเลยค่ะ สวยจัง
มีตัวอย่างมาคือเป็นตัว
จัดการมันนี่มันนี่ไปเร็ว
เนี่ย
ป้ายห้อย
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ น่าใส่ดูญี่ปุ่นมาก
ป้ายห้อยครับ
ตัวนี้ติดชุดหมีมาไม่กี่ตัวเองนะ ดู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 ป้าข้างบ้านป้าข้างบ้าน
นี่ เอว
ไม่กี่พอ
โคตรสวยอ่ะตัวนี้
Uniqlo โอ้โหแจ็คเก็ตยีนสวยมากเลย ว้าว
พี่นัท
ว้าวสวยจัง สีสันเยอะมากเลยอะ สวยมากเลยอะลูกค้าเอาเหอะสายเด็กใครที่ถามอยู่วันก่อน สวยมาก
นี่ฟิลล่าต้องเลยเนี่ยสิ
เดี๋ยวมีเปิดอะไรต่ออีกคะยังไม่แน่ใจเลยค่ะลูกค้าต้องรอดูนะ เดี๋ยวจะจะจะจบไลฟ์นี้จะไปส่งของก่อนนะคะ เดี๋ยวรอบค่ำเดี๋ยวยังไม่แน่ใจว่าจะเปิดงานอะไร
จะยิงก็หนังตัว
สวยมากเลยลูกค้าเอาไปสามพันเก้านะเนี่ยโอ้โหแม่แม่พี่พี่ค่ะ ใครขายใครซื้อแม่ค้าอยู่ทุกปีนะคะก็จะรู้นะคะสามพันเก้า
อืมคิดว่ามีคิดว่ามีอะไร
สามพันเก้าเก้าสิบโลนะคะ สวยมากอะ ดูดิ ดีเทลสวยมากลูกค้า สวยมาก
อ่ะคู่กันเลย
โอ้มาอีกไป มาอีกค่ะ โอ้โหสีสันแบบนี้ไม่ค่อยออกนะ บอกแล้วว่าซื้อกระสอบทีหกไม่ได้นะราคานี้ถ้าเป็นล็อตใหม่อะ ราคาพุ่งพุ่งกระฉูด
เฮ้ย แบนปะเนี่ย
เอ็นเจอร์บูเปล่า เอามาค่ะ แต่ว่าซิปเนี่ยวิธีการซ่อมซิปมีใน Google นะลูกค้าสามารถดูได้เลย
มิกกี้เฮาส์อ่ะ
เอาไม่กี่เฮาอีกอะ สวยมากเลยกระสอบเนี่ย เสียดายจังเรา
เจอกันช้าไป
เจอกันช้าไป เดี๋ยวปลายปีนี้เจอกันนะคะเดี๋ยวจะมาเปิดกลวยให้
เนี่ย
เดี๋ยวปลายปีนี้เจอกันเดี๋ยวจะมาเปิดโกยให้นะคะ body เด็กมีค่ะแต่เดี๋ยวต้องรอเปิดก่อนนะน่าจะยังไม่ใช่ว่าสองสามวันนี้ค่ะ
โอ้สวย
นี่เหมือนของผู้ใหญ่เลย สวยมากแมสโซ่ป่ะน่ะ สีสันเยอะมากเลย Happy Time ใส่ใส่กลับไปในกระเป๋าไม่เป็นไรมันซ่อมได้
อ่าอ่า
<laughs> รูดแรงเกินใส่กลับไปในกระเป๋าเออมันซ่อมได้ <laughs>
ไม่เป็นหรอก
เปลี่ยนหัวซิปได้ไม่เป็นไร มิกกี้เฮาค่ะ
แบรนด์เยอะอยู่นะสีสันสวย
ใช่แบรนด์เยอะมากสีสันก็เยอะไซส์ดีด้วยไม่ใหญ่เกิน
ทหารทหาร
ไซส์ไม่ใหญ่เกินไซส์ดีงามมาก สี่เอ้ยสามพันเก้าลูกค้า
ไม่เอาจริงดิ
ไม่เอาจริงดิ สามพันเก้าที่รักอุ้ยสวยจัง ถ้าไปตีฟูนะบอกเลยว่าสวยมากจริงๆ
สามพันเก้า
ไม่เคยขายถูกขนาดนี้เลยพี่น้องเออ
พร้อมเย็บขึ้นรถให้เลยวันนี้
ยังไม่ได้ยังยังไม่ได้ดูราคานะ body อ่ะ ยังกระซิบไม่ได้นะคะยังยังไม่ได้ดูราคาเลย สามพันเก้าพี่น้อง
ดู detail
โปโลไม่ใช่สีเขียวจริง
ไหนวะ
สีเขียวทหารนะ
นี่เหรอ
ไม่ใช่มันคอมั้งอะไรดูดิ
โอโลในลาว
ซาร่า
พี่ล้วง
โอ้ซาร่าสวยกันฝนนี่
เออนี่กันฝนนี่ อันนี้เป็น Heattech เหมือน Heattech เลยเนี่ย
อาดิดา
สวยมากเลยอ่ะโอ้
ส
my god
อาดิดาส
Uniqlo
แต่บอกเลยว่าร้านเราราคาแบบจึ้งแน่นอนนะคะ ราคาไม่ดาวอังคารแน่นอน
ราคาดี
เออเดี๋ยวนี้ body เด็กราคาไปดาวอังคารแล้วนะบอกเลย <laughs> เราไม่ได้เอามาขายนานแล้วเพราะว่าราคาไปดาวอังคารแล้ว body เด็กเนี่ย เกินดาวอังคารแล้วตอนนี้
ดาวพุธดาวพุธ
ราคาดาวอังคารแต่ก็ไม่ได้แปลว่าดีทุกลูกนะ พังก็มี แจ็คเก็ตค่ะ มีแจ็คเก็ตยีนด้วยประเด็นอ่ะเออสามพันเก้าพี่สาว เดี๋ยวจบไลฟ์แล้วจะไม่ได้ราคาสามพันเก้าแล้วนะคะพี่สาว มันมันสูงเหรอนี่น้อง สะอาดมากแต่ว่าเรื่องซิปเนี่ยมันต้องเป็นแงบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ของงานแจ็คเก็ตนะคะเฮ้ยสไปเดอร์แมน แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อทั้งนั้นเลยนะคะพวกแบบ พวกชุดหมีไม่ค่อยมีชุดช่างอะไรแบบนี้ไม่ค่อยมีอาซิปหายต้องไปซ่อม
ซิปหาย ซิปหายอีก
สวย
เอานะคะ สามพันเก้านะคะลูกค้าค่ะ ใครจะเอาก็ inbox เข้ามาได้เลยเดี๋ยวจะไปส่งของแล้ว
ยูนิโคล
สวยมากเลย ไม่ใช่ เอ็ม เค สี่ หก นะคะลูกค้าตัวนี้
แจ๊บกี
อ่ะแก๊ปอีกเดี๋ยวนี้สุขาจะไม่ค่อยออกหรอก
สวยนะแจ๊บ
งานญี่ปุ่นโอ้โห material หายาก ราคานี้ก็คือดีพระรามแปดเลย ไม่เน่าไม่เสียด้วย หลักๆคือน้ำสองเขาใช้งานได้นะคะ โอ้ อาจจะไปแล้วนะลูกค้าสามพันเก้า โอ้ my god เนี่ยเราไม่ถนัดงานเด็ก
โอ้ แก๊ปแก๊ปนี้ detail ดีมากเลยอะ
ไม่ค่อยได้เอางานเด็กมาขาย ไม่ถนัดเท่าไหร่
แก๊ป detail ดีมาก
เหมือนขนเป็ดเลยนะบางตัว
แก๊ปครับ
อันนี้เหมือนขนเป็ดเลยอะ น่าจะเกินสามร้อยห้าสิบนะเนี่ยตัวเล็กๆเยอะมากเลย มันขนเป็ดเลยอะขนเป็ดปะ เออเหมือนขนเป็ดเลยอะมันยุยๆข้างในอะ
ดี
มันดึงๆข้างในอะ อุ้ยป้ายเทคเยอะมาก โอ้แจ็คเก็ตเบสบอล
ดูแล้ว
อันนี้แบบนี้ใส่กันฝนเอ้ยกันลมได้ เอออันนี้ใส่ไปญี่ปุ่นใส่ไปญี่ปุ่น
ซาร่า
อ่า
เออซาร่าใส่ไปญี่ปุ่นนะคะ
bomber jacket Uniqlo
ถ้าแบบนี้ใส่ไปญี่ปุ่นได้ แต่มันจะเป็นหนาปนบางไงลูกค้า มันจะไม่ได้หนาทุกตัวเดี๋ยวมีไหมมีไหมพรมด้วยนะไหมพรมผู้ใหญ่ก็มีนะ บางเด็กก็มีเบบีก็มี แต่งานเด็กน่าจะอยู่ หลังๆแหละ
Global Work
งานเด็กน่าจะอยู่หลังๆ
งานดีแน่นอน
อืม เปิดมาหลายรหัสแล้วเนี่ย
เลือกเกรดมาดีแล้ว
ยังไม่มีพังสักลูกยังไม่มีพังสักรายการเลยเนี่ย
Angel Blue ไหมตัวนี้ เนี่ยไอ้ไอ้หน้านี้
น่าจะใช่นะ
คอสตูมก็มี
แร่ที่
แฟนซีหัวสัตว์ก็มีโอ้ยใช่ใช่ใช่ แฟนซีหัวสัตว์ก็มีนะคะ แต่อยากเก็บไว้ขายปลายปีมากเลยอะ ข้างในสวยมากเลยเอ็งเจบู กระสอบ mix brand แจ็คเก็ตไม่มีค่ะลูกค้า
แบรนด์ล้วนไม่มี
หมายถึงแบรนด์ล้วนเหรอคะถ้าแบรนด์ล้วนไม่มีนะคะ กระสอบญี่ปุ่นไม่ค่อยมีนะคะแบรนด์ล้วนเนี่ย
หน้า Uniqlo
แบรนด์ล้วนไม่ค่อยมีนะกระสอบญี่ปุ่น ขายมายังไม่ไม่ไม่เคยเจอแบรนด์ล้วนเลย
โรงงานเขาไม่ทำ
ใช่ ขายมายังไม่เคยมีเลยแบรนด์รวม
ซาร่าครับต้องมาซ่อมซิปตัวนี้
แต่ถ้ารวมแบรนด์อ่ะมีลูกค้ารวมแบบแบรนด์ด้วยไม่แบรนด์ด้วยอ่ะมีกระสอบเมื่อกี้ที่เพิ่งเปิดไปเลย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ที่แขวนอยู่เนี่ย แม่ค้าจะเอฟเองนะตอนเนี้ย ไปดูในเว็บแล้ว มีเว็บหนึ่งสี่พันแล้วก็มีเว็บหนึ่งหมื่นหก เยนนะไม่ใช่บาท อ่าประมาณนี้นะคะ ลูกค้าขาประมาณนี้นะไปแล้วนะ สามพันเก้าร้อยบาทนะคะ ลูกค้ากระสอบนี้ งานบุนวมเด็กญี่ปุ่นนะคะญี่ปุ่นแท้ๆแน่นอน ไม่ต้องกลัว ญี่ปุ่นแท้ๆแน่นอน แค่บอกป้ายไม่ได้แค่นั้นเองแต่ญี่ปุ่นแท้ๆแน่นอนไม่โกหก สวยมากเลยอะ ใช้ดี